เหมือนหมูเหมือนหมา สวรรค์คนรวยแต่นรกคนจนไม่ว่าที่ทำกินครั้งคราวปู่ย่าไม่กี่ว่ายังถูกราวี แบ่งสีแบ่งชนชั้นชูศักดินา มองคนจนนั้นต่ำเพียงกาด้อยราคาตาสาตาสี สังคมระสำความเป็นธรรมเท่าเทียมไม่มีเมื่อคือแปรบ้านเมืองปนปี สิทธิเสรีมืดมน ราชดำเนิน ถนนแห่งการต่อสู้ผู้คนล้มตายหลายหมู่ ต่อสู้กู้ความเป็นคน การท่องเที่ยวมา อนาถนักหนาคนจน ซ้ำยังเปลี่ยนแปลงถนน กลายเป็นถนนการค้า ปิดบังขุดลุมฝังเรื่องราวผู้คนเปลี่ยนวิธีของประชาชนไล่แม้คนที่เคยอยู่มา มนุษย์เดินดินใช่โบยบินเหมือนเทวดาอย่าสับสนว่าเลิศเลอกว่ามีคุณค่าเหนือประชาชน ราชดำเนิน ถนนแห่งการต่อสู้ผู้คนล้มตายหลายหมู่ ต่อสู้กู้ความเป็นคน การท่องเที่ยวมา อนาถนักหนาคนจน ซ้ำยังเปลี่ยนแปลงถนน กลายเป็นถนนการค้า ปิดบังขุดลุมฝังเร รื่องราวผู้คนเปลี่ยนวิธีของประชาชนไล่แม่คนที่เคยอยู่มา มนุษย์เดินดินใช่โบยบินเหมือนเทวดาอย่าสับสนว่าเลิศเลอกว่ามีคุณค่าเนื้อประชาชน
ช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองดอยคำสะอาดสดใหม่บางกล่องมีเฮโรอีนยัดไส้โครงการหลวงของกษัตริย์ไทยส่งออกไปไกลยังต่างแดน
ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการลุงสมชายสบายดีในช่วงสุดท้ายนะครับ คุณลุงครับอย่างทัศนคติของคุณลุงที่คุณลุงพูดเมื่อตอนช่วงที่แล้วเนี่ย มันดูเหมือนว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยเลยนะมันบังคับยังไงยังไงก็ไม่รู้อะฮะ
เธอต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่านะ ถ้าไม่มีกษัตริย์นะประเทศไทยอยู่ไม่ได้
อ่า
ไม่เป็นประเทศ ราชาเป็นสง่าแห่งแคว้น
ฮะ
ประชาชนจะขาดที่พึ่งนะ
ฮะ
ประชาชนเนี่ยถ้าไม่มีใครคุ้มกระบาลมันอยู่ไม่ได้
ประเทศอื่นก็ยังอยู่กันได้ฮะ
มันเหมือนงูมันควายแต่ประเทศอื่นมันโง่ไง
อ่า
เพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยจะต้องมีกษัตริย์เราเรียกว่าพระเจ้าอยู่หัว
ฮะ ฮะ
จะถามได้ว่าเธอมีหัวไหม
ก็มีฮะ
เธอต้องมีหัวใช่ไหมพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยคืออยู่บนหัวเธอ
ฮะ หนัก
ถ้าไม่มีพระเจ้าอยู่หัวเธอก็จะไม่มีหัวไง
มันหนักนะฮะอยู่บนหัว
ก็มันก็ธรรมดานั่นแหละคือมันเป็นสีสง่าไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอต้องหวีผมใช่ไหม
ฮะ ครับ
เธอต้องเชิดชูใช่ไหมเธอต้องแต่งผมให้มันดี
ฮะ ฮะ
ไว้ทรงให้มันดีอันนั้นก็คือกษัตริย์เราถึงเรียกว่าพระพุทธเจ้าอยู่หัว
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นนะมันเป็นที่ปกเกล้าปกกระหม่อมเธอไม่ได้ยินเหรือเวลา
ฮะ
นายกรัฐมนตรีหรือว่าประธานสภาหรือว่าประธานศาลฎีกาเวลาเข้าเฝ้านะ ก็จะใช้คำว่า ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมใช่ไหม
ฮะ
คือไม่ถึงว่าทำแล้วก็ทำผ่านหัวเราหมดนั่นแหละแต่เราเนี่ยเป็นใต้ฝ่ารองธุลีพระบาท
อืม ครับ
เราเป็นแค่ฝุ่นของฝุ่นของฝุ่นเป็นโมเลกุลเล็กๆนะใต้เท้า
ครับ
เรามันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่นะอันนี้คือตัวสะท้อน ว่าพระองค์เนี่ยนะฉันเนี่ยมีบุญคุณต่อประชาชนทุกคน
ครับ
แม้แต่ลมหายใจนะถ้าจะเทียบไปแล้วสมัยก่อนเขาเรียกว่า เจ้าชีวิตนะเจ้าชีวิตคือจะเป็นจะตายชี้นะ
อ๋อ ฮะ
บอกให้ไปตายก็ไปตาย
อืม
อย่างมันท้ายนรสิงห์เธอไม่เห็นเหรอ
ฮะ
มันท้ายนรสิงห์ที่มันทำสุกี้ยากี้ทำอะไรนะพริกกะปิขายเนี่ยนะ
ใช่หรือเปล่า
คงยานเดียวกันละพันท้ายนรสิงห์นะไอ้ที่มันขายน้ำพริกพันท้ายนรสิงห์เนี่ย
ฮะ ฮะ ฮะ
มันก็ยังยอมตายเลยเพื่อรักษาเกียรติของกษัตริย์ใช่ไหมแต่นั่นเป็นตัวอย่าง
อืม ฮะแล้วทำไมกษัตริย์ไม่ยอมตายเพื่อประชาชนบ้างฮะ
เดี๋ยวสัตว์ตายเพื่อประชาชนก็ยุ่งดิ
ทำไมฮะ
มันก็ต้องเปลี่ยนราชวงศ์ต้องนู่นต้องนี่ต้องขึ้นบรรลุบัลลังก์จัดพิธีมันเปลือง
ฮะ
กษัตริย์ก็ต้องทนอยู่ต่อไปนั่นแหละนะ
คือพระมหากษัตริย์ก็ชีวิตเดียวนะครับแต่ชีวิตของประชาชนนี่มันทั้งประเทศเลยนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเธอคิดดูนะกษัตริย์เปรียบเสมือนต้นโพต้นไทร
ครับ
ใช่ไหมประชาชนเปรียบเสมือนนกเสมือนกา
อืม
ต้องอาศัยเขาเรียกพระสุนิกร
คือ
อาศัยพระบรมโพธิสมภาร เธอเข้าใจไหมบรมโพธิสมภารตัวอะไร
แปลว่าอะไรฮะ
บรมโพธิสมภารหมายถึงว่า กษัตริย์เปรียบเสมือนพระพุทธเจ้านะ
อืม
โพธินี่เป็นโพธิคืออะไร โพธิคือต้นโพคือต้นของปัญญาคือตัวแทนของพระพุทธเจ้า
แม่
สมภารเนี่ยนะสมภารนี่มันก็คือ บุญบารมีของพระพุทธเจ้า
ฮะ
ประชาชนเนี่ยคือได้อยู่เพราะได้รับส่วนบุญ
ฮะ
พระเจ้าอยู่หัวนี่กษัตริย์เนี่ยเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์นะ
ฮะ
ซึ่งให้พลังงานให้ออกซิเจนแก่โลก
อืม
ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ สมัยก่อนเขาเรียกว่าประเทศญี่ปุ่นนะ กษัตริย์จักรพรรดิคือดวงอาทิตย์ใช่ไหม
ครับ
ของฉันเนี่ยเป็นยิ่งกว่าดวงอาทิตย์อีก
คือใหญ่กว่ากษัตริย์ญี่ปุ่น
ฉันเป็นพ่อดวงอาทิตย์อีกทีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็คือหมายถึงว่า
อ่า
ประชาชนจะอยู่ไม่ได้ก็แล้วกันถ้าไม่มีฉัน
ฮะ และอะไรเป็นเครื่องยืนยันล่ะครับว่า กษัตริย์นี่เป็นพ่อของกษัตริย์ญี่ปุ่น
มันมีเครื่องยืนยันแล้วคือทุกวันนี้นะฉันทำอะไรก็ได้นะแต่กษัตริย์ประเทศอื่นทำอะไรไม่ได้รวมทั้งกษัตริย์ญี่ปุ่น
ฮะ อืม
ฉันทำอะไรก็ได้เขาไม่ทำมาหรอกแต่ฉันทำ
ก็เพราะว่าคุณลุงเนี่ยเข้าไปกุมอำนาจทหารไงล่ะฮะ
มันก็ใช่ไงก็คือกษัตริย์ญี่ปุ่นอย่าไปพูดถึงประเทศอื่นเลยเดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันไอ้ละลาบละล้วงนะเมื่อก่อนนั้นนะประชาไอ้กองทัพญี่ปุ่นนะยอมตายที่จักรพรรดิใช่ไหม
ฮะ ฮะ
เวลาแพ้ก็ฮาราคิรีใช่ไหม
อืม
สมัยสมุลงสมุไรนะ
ฮะ
เวลาไปแพ้ก็ควานท้องรักษาเกียร
ฮะ
ติยศของพระจักรพรรดิ
อืม
แล้วเวลารบเนี่ยยอมตายก็มิกาเซ่นะ
ฮะ
แล้วปัจจุบันนี้มันไม่มีแล้วมันไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วไงเพราะจักรพรรดิญี่ปุ่นเขาโง่เองอะขอโทษนะ
ฮะ ฮะ
อย่าว่ากันนะมันโง่จริงอะนะ
อืม
มันไปประกาศว่า จักรพรรดิญี่ปุ่นไม่ใช่ลูกดวงอาทิตย์
ฮะ
ไปบอกงี้นะไปบอกทำไมประชาชนมันโง่
มัน ก็เป็นวิทยาศาสตร์มันก็ถูกแล้วไงฮะ
แล้วมันจะคือประชาชนเขารู้ไม่ไปบอกหรอก
ฮะ
ถ้าเป็นลูกดวงอาทิตย์ก็ชิบหายที่มันร้อนจะตายห่าใช่ไหม
แต่กษัตริย์เขาก็มีจิตสำนึกดีนะตรงที่กษัตริย์เขาไม่มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองซึ่งมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของประชาชน
เขาเรียกว่านะประชาชนเนี่ยอย่าไปปล่อยมันจะเคยตัว
ฮะ
เลขคืบเจ้าศอก
อืม
เราต้องกดหัวมันไว้อย่าให้มันโงหัวแต่คำว่าญี่ปุ่นมันไม่รู้มันปล่อยให้ประชาชนฉลาดไงไปบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ลูกดวงอาทิตย์ไงประชาชนมันก็เฮ้ยจริงเว้ยไม่ใช่ลูกดวงอาทิตย์นะมันก็เลยไม่เคารพเท่าที่ควร
ฮะ ฮะ แต่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมเห็นคุณลุงบอกว่า กษัตริย์นี่เปรียบเสมือนกับพระพุทธเจ้าตรงนี้มันยกย่องมากเกินไปหรือเปล่ายกย่องตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าเป็นเหมือนกับศาสดาหนึ่งของศาสนาหนึ่ง
ไม่ใช่เธอฟังไม่ชัด
ฮะ
เธอฟังให้ชัดๆนะ
ฮะ
ฉันไม่ใช่พระพุทธเจ้านะ
อืม
ฉันเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวนะ
อืม
มันเป็นทั้งพระบาทนะเป็นพระสมเด็จเป็นพระพุทธเจ้าอยู่หัวอีกนะ
ฮะ คืออยู่หัวพระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่ง
มันหลายชั้นพระพุทธเจ้าอยู่ชั้นหนึ่งนะฉันอยู่ชั้นที่
อ๋อ
20เอางี้แล้วกันพุทธเจ้าอยู่ชั้นหนึ่งฉันอยู่ชั้น16 นะง่ายๆสินะ
อ๋อ คุณลุง
ฉันอยู่ชั้น
ฮะ
16ฉันอยู่ชั้นนรกอ่ะ
ฮะ
คือฉัน เหนือกว่าเยอะ
ฮะ
เธอไม่นับถือพระพุทธเจ้าไม่เป็นไรไม่นับถือฉันติดคุกใช่ไหม
ฮะ
เธอคิดว่าใครใหญ่กว่าใครนะ
ก็ อันนั้นก็ว่ากันไปแต่ทีนี้เมื่อกี้นี้เนี่ยคือเห็นคุณลุงบอกว่าราชานี่เป็นสง่าแห่งแคว้นไอ้คำว่าสง่าแห่งแคว้นเนี่ยมันคือแคว้นที่มีที่ผู้นำเนี่ยนะมาจากการยินยอมพร้อมใจกันจากประชาชนนั่นก็คือผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วก็ความเจริญศรีวิไลไม่ใช่เหรอครับ
มันไม่ใช่หรอก การเลือกตั้งเนี่ยนะ มันเป็นแค่รูปแบบ
ฮะ
ต้องเข้าใจนะการเลือกตั้งประชาธิปไตยแบบไทยๆเราไม่สนใจการเลือกตั้ง
ฮะ
การเลือกตั้งมันเป็นของฝรั่ง
อืม
การเลือกตั้งต้องใช้เงินใช่ไหม
ฮะ
การเลือกตั้งมันเปิดทางให้ซื้อเสียง
ฮะ
การเลือกตั้งมันเปิดทางให้คนโกง
อ่า
การเลือกตั้งมันเกิดเขาเรียกว่าธุรกิจการเมือง
ฮะ
เอาเงินมาซื้อเสียงเข้าสู่การเมือง
ฮะ
อย่างที่ทักษิณมันทำเนี่ยนะ
ฮะ
มันเอาเงินมาซื้อเสียง
ครับ
ถ้ามันได้16 ล้านเสียงมันจ้างเสียงละ 1,000 ใช่ไหม
ฮะ
ก็ใช้เงินแค่ 16,000 ล้านบาท นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ การเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นสิ่งสกปรก
อืม
มันไม่ดี
ฮะ
มันทำให้เกิดการซื้อเสียง
อ่า
เกิดการแข่งขัน
อ่า
ยิงกันตายหัวคะแนนวิ่งเต้นใช้วิธีสกปรก
ฮะ ครับ
โฆษณาเพื่อเอาใจคน
อ่า
เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยแบบไทยเนี่ย จะถือว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญไร้สาระน่ารังเกียจ
อ๋อ
มันอย่างนี้
ก็คือคุณลุงบอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นของต่างประเทศเป็นของตะวันตกที่เอาเข้ามาประชาธิปไตยมันก็ของต่างประเทศไม่ใช่เหรอครับ และ
ก็ใช่ยังไงเราก็ต้องทำให้เป็นไทยสิฉันถามเธอนะ เธอปลูกแอปเปิ้ลมันไม่ขึ้นเธอก็ต้องกินส้มบางมดใช่ไหม
ฮะ
ให้มันออกกับประเทศไทยจะไปปลูกข้าวสาลีได้ไงก็กินข้าวเจ้าสิจะไปปลูกข้าวบาเล่ปลูกองุ่นปลูกแอปเปิ้ลมันไม่ขึ้น
ฮะ
ก็ต้องทำแบบไทยๆไงเรารักมันแล้วก็ทำแบบไทยๆ
แต่รูปแบบของระบอบซึ่งมันเป็นหลักการที่เขายึดถือและปฏิบัติซึ่งสังคมทั่วโลกเขาให้การยอมรับมันก็คือการเลือกตั้ง
มันไม่ได้หรอกถ้ามันเลือกไปเลือกมาแล้วเกิดมันเลือกคนเก่งฉันก็หมดความหมายดิเกิดมันมาแข่งกับฉัน
ก็ดีแล้วไงครับได้คนเก่งมาพัฒนาบริหารประเทศ
มันไม่ได้แล้วเธอสังเกตดูประเทศที่มันปล่อยให้เลือกตั้งไปเรื่อยๆต่อไปก็ไม่มีกษัตริย์
ฮะ
หรือถึงแม้ว่าจะมีอย่างญี่ปุ่นอย่างอังกฤษกษัตริย์ก็ไม่มีความสำคัญบ่มีไก่ไม่มีน้ำยา
แล้วจะเอาความสำคัญไปทำไมอ่ะทุกวันนี้คุณลุงก็สำคัญมากพออยู่แล้ว
ฉันก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนี่ที่ฉันสำคัญนะเธอจะทำอย่างนี้ไง
อ่า
ถ้าฉันไปทำนี้ฉันไม่ปฏิวัติไม่ยึดอำนาจฉันก็หมดความสำคัญนี่สมมติอย่างนี้นะ ฉันเปรียบเทียบให้ฟัง ทักษิณมันเป็นรัฐบาล 2544 ใช่ไหม
ฮะ
ตอนนี้เมื่อไหร่ 2557 ใช่ไหม
ครับ
13 ปีเกิดมันเป็นมาตลอดเป็นมา 20 ปีแล้วประเทศเจริญนะ
อืม
คนมันก็ลืมหมดเลยมันลืมฉันเนี่ย
ฮะ
แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
คือ
คนมันลืมหมดเลยมันไปเอาทักษิณคนเดียวน่ะ
เขาก็ไม่ลืมนะอย่างประเทศญี่ปุ่นเขาก็ยังไม่เห็นจะลืมเลย
ไม่ใช่แล้ววันดีคืนดีมันบอกว่าเลือกไปเลยไม่ต้องมีมันบอกว่าประหยัดงบประมาณปีละ 14,000 ล้านนะ
ฮะ
ตัดเอาไปสร้างโรงพยาบาลได้ตั้งเป็นร้อยๆโรงไงมันไม่ให้ฉันแล้วฉันจะอยู่ไงอ่ะ
ก็คุณลุงก็ใช้อย่างพอเพียงไงฮะ
มันไม่ได้หรอกมันคนมันเคยได้อ่ะ
อ้าว อย่าง
มันเคยได้ไงแล้ววันละ47 ล้านเองนะให้กันไม่ได้ไง
อย่างนั้นก็แสดงคุณลุงไม่พอเพียงแล้วคุณลุงจะสอนให้ประชาชนพอเพียงทำไมฮะ
ประชาชนมันจนก็ต้องอยู่แบบคนจนฉันเป็นกษัตริย์ของกษัตริย์เลยนะ
ฮะ
King of King อ่ะ
อ่า
มันต้องรักษาหน้าใช่ไหมนะ
ฮะ
ต้องประเทศต้องหรูหราใช่ไหม
อืม
แต่งตัวต้องดีกว่าคนอื่นเพราะจะเป็น King of King นะกษัตริย์แต่งตัวดีแค่ไหนต้องแต่งตัวดีกว่ามัน100
ฮะ
เท่า
อืม
มันถึงจะสมพระเกียรติไง
ฮะ
แล้วอย่าลืมฉันครองราชย์ยาวที่สุดในโลกนะ
ฮะ
แล้วฉันก็รวยที่สุดในโลกนะฟอร์ก็ยกย่องนะเธอไม่ภูมิใจเลยมีกษัตริย์รวยที่สุดในโลกอ่ะ
ฮะ แล้วประชาชนล่ะครับ
ประชาชนมันก็ธรรมดาเธออยากรวยก็หาเงินสิใครก็ไปห้ามเธอเลย
ก็จะหาเงินได้ยังไงก็รัฐประหารกันอยู่อย่างนี้นักลงทุนต่างประเทศก็ไม่เข้ามาการลงทุนก็ไม่ขยายตัวภาคอุตสาหกรรมก็ไม่ขยายตัวส่งออกก็ไม่ได้ต่างประเทศก็ไม่ซื้อมันก็อยู่กันอย่างนี้จะหาเงินมาจากไหน
เธอก็อย่าไปทำให้ที่เขาไม่ซื้อเธอทำที่เขาซื้อดิทำพวกเฮโรอีนโคเคนเขาก็ซื้อกันอยู่นะ
ฮะ
มันเลิกไม่ได้เธอก็ไปทำ
ก็คือทำเหมือนอย่างคุณลุง
เธอไปทำที่เขาซื้อดิแล้วที่เขาไม่ซื้อเธอจะไปทำทำไมล่ะ
ฮะ อย่างนั้นหน้าตาของประเทศมันก็เสียหายดีครับเขาก็โจมตีว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ค้ายาเสพตกค้ายาเสพติดเป็นทางผ่านของยาเสพติดซึ่งณวันนี้เขาก็พูดกันทั่วโลกนะฮะ
มันพูดเรื่องของมันนะเรารวยสักอย่างมันทำไม